สนับสนุนโดย Gigabyte ASUS และ Deva Natural
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn แล้วก็ยังอยู่กับเมย์เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ค่ะเมย์มีเมนบอร์ดจะมารีวิวให้ได้ดูกันหนึ่งตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอามารีวิวให้ดูหน่อย แต่บังเอิญบังเอิญกว่าจะได้มานะคะ เราไม่มี ซี พี ยู แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเมย์ก็จะให้ดูหน้าตาตัวบอร์ดนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์เด็ดๆของมันเผื่อใครกำลังตัดสินใจซื้ออยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลอง overclock ให้ได้ดูกันนะคะ กับเจ้าตัวนี้เลย ASUS X เก้าเก้า เอ ทู แน่นอนค่ะว่าชื่อรุ่นของมันเนี่ยเป็น เอ็กซ์ เก้าเก้า แล้วก็ต่อท้ายด้วย เอ ทู นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยมันก็คือ Generation ที่ สอง และของตัว เอ็กซ์ เก้าเก้า เอ ค่ะ ความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้นะคะ หลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของไฟ Aura อาร์ จี บี ค่ะ แต่ว่าความแตกต่างอย่างอื่นเนี่ย คือจริงๆแล้วเมย์ก็ยังไม่ได้รีวิวตัว เอ็กซ์ เก้าเก้า เอ นะ เอาเป็นว่ารีวิวไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวเมย์สรุปให้ฟังตอนท้ายเขามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะอ่ะทีนี้มาดูหน้ากล่องของมันกันก่อนสักนิดนึงค่ะด้านหน้ากล่องของเขานะคะ ก็มาในโทนสีขาวดำก็คือเป็นโทนเดียวกันกับตัวเมนบอร์ดที่เราเห็นกันอยู่ตรงบริเวณนี้นั่นแหละ ส่วนด้านล่างทั้งหมดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เจ้าเมนบอร์ดตัวนี้รองรับค่ะ หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ Windows สิบ Ready นะคะ แต่ที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของไฟ Aura อาร์ จี บี นี่แหละ มาดูด้านหลังกล่องกันบ้างค่ะ ตรงโซนนี้นะคะก็จะเป็นตัวเมนบอร์ด Layout ค่ะ บอกตำแหน่งสำคัญสำคัญต่างๆบนตัวเมนบอร์ดนะคะ ถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวฟีเจอร์เด็ดๆของเขาค่ะ ตัวแรกเลยก็คือตัว five way optimization นะคะ ด้วยฟีเจอร์นี้เนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถ overclock ได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกเดียวเลย เพราะมันจะช่วยจัดการทั้งในเรื่องของอุณหภูมิ แล้วก็การจ่ายไฟด้วย ฟีเจอร์ถัดมาค่ะ ก็ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องของการ overclock นะคะ ก็คือตัว Exclusive ASUS โอ ซี Socket นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการที่ ASUS เนี่ยเขาเพิ่มขา socket เข้าไปค่ะ เพื่อช่วยเราเนี่ยสามารถ overclock ได้เสถียรมากยิ่งขึ้น ถัดมานะคะก็เป็น ASUS Safe Slot ค่ะ เป็นเรื่องของการออกแบบ พี ซี ไอ Express Slot ออกมาให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Dedicated New Fan Controller ค่ะ ก็คือเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัววัดอุณหภูมิกระจายอยู่ทั่วทั้งบอร์ดเลย แล้วก็ทำงานร่วมกับตัว controller ตัวนี้เนี่ยแหละ ซึ่งตัว controller ตัวนี้ค่ะ มันจะช่วยควบคุมการทำงานของพัดลม ให้เครื่องเนี่ยทำงานได้แบบเย็นแล้วก็เงียบด้วยนะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของไฟ Aura อาร์ จี บี ค่ะ ก็คือเพื่อนๆสามารถจะตกแต่งสีได้ตามสไตล์ที่ต้องการเลย มีเอฟเฟกต์ให้เลือกเนี่ยเยอะแยะเลยละค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของระบบเสียงที่มาพร้อมกับ Crystal Sound ทรี และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าเมนบอร์ด เอ็กซ์ เก้าเก้า เอ ทู ตัวนี้ค่ะ คือถึงแม้มันจะเป็นเมนบอร์ดรุ่นใหญ่นะคะ ใส่แรมได้มากถึง แปด สล็อต แต่ว่าขนาดของมันเนี่ยก็มาในขนาด เอ ที เอ็กซ์ เท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปจัดวางในเคสทั่วไปเนี่ยทำได้ง่ายมากๆนะคะ ดีไซน์ของเขาค่ะ แผ่น พี ซี บี เนี่ยมาในโทนสีดำด้านนะคะ แต่ว่าก็จะตัดด้วยตัวอลูมิเนียม สีเทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัว cover ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ เพราะฉะนั้นโทนสีของมันเนี่ยก็จะคุมธีมอยู่ สาม สีนี้แหละ ก็คือจะเป็นดำเทาแล้วก็ขาวค่ะ Socket ซี พี ยู ค่ะ เป็น แอล จี เอ สองพันสิบเอ็ด วี สาม นะคะ แล้วก็อย่างที่เมย์บอกไปค่ะว่าตัว Socket ซี พี ยู ของเขาเนี่ย เขาใช้เป็น ASUS โอ ซี Socket ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษนะคะ มีการเพิ่มขา pin เข้าไป เพื่อช่วยให้การ overclock เนี่ยมันเสถียรมากยิ่งขึ้นค่ะ ชุดภาคจ่ายไฟ ซี พี ยู ค่ะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย แปด เฟสนะคะ แล้วก็มี Heat Sink ช่วยระบายความร้อนด้วย ถัดขึ้นมาบริเวณนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวปลั๊กไฟเลี้ยงนะคะ ซึ่งเขามีมาให้เนี่ยเป็นแบบแปดบวกสี่ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะใช้งานธรรมดาธรรมดา เสียบแค่ แปด pin ก็พอ แต่ถ้าจะ overclock หรือว่าจะโหลดมันหนักๆเนี่ย ก็เสียบเพิ่มให้มันนิดนึงค่ะ เผื่อว่าไฟตรงนี้มันไม่พอนะคะ มันจะได้มีตัวเนี้ยช่วย balance อยู่ค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูสล็อตแรมกันบ้างนะคะ เมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ย แปด สล็อตค่ะ รองรับแรม ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Quad Channel ความจุสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ ความเร็วจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ไปจนถึง สามพันสามร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เลยนะคะ และที่สำคัญมันยังรองรับเทคโนโลยี เอ็กซ์ เอ็ม พี ด้วย ก็คือถ้าอย่างเพื่อนๆเนี่ยซื้อแรมมานะ bus มันเนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์เนี่ย เปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี ปุ๊บ มันก็จะขึ้นทันทีเลย แล้วก็อันนี้ค่ะ เรื่องของแรมเนี่ยถือว่าเป็นความต่างระหว่างตัว A Gen วัน แล้วก็ A Gen ทู นะคะ ก็คือตัว A Gen วันเนี่ยความจุของแรมเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะใส่แรมแบบสี่แถวเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ตัวสล็อตสีเทาตรงนี้ก่อนค่ะมาต่อกันที่ expansion slot กันบ้างค่ะ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาก็มีมาให้ทั้ง พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ แล้วก็ พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ เลยนะคะ สำหรับตัว สามจุดศูนย์ เนี่ยก็จะมีอยู่ในสล็อตนี้ นี้ แล้วก็อันนี้ค่ะ ส่วนที่เหลืออีก สาม สล็อตนะคะ ก็จะเป็น พี ซี ไอ Express สองจุดศูนย์ ค่ะ เมนบอร์ดตัวนี้นะคะ รองรับการทำงานแบบ multi-card ด้วย ก็ได้ทั้ง เอส แอล ไอ แล้วก็ Crossfire เลย ทีนี้ค่ะ เรามาดูการทำงานแบบ multi-card กันบ้างนะคะ เอาอย่างแรกก่อนเลยบน ซี พี ยู แบบ สี่สิบ เลนค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะต่อแค่การ์ดเดียว ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ต่อมันที่ตัวบนเนี่ยแหละ เพราะว่าสล็อตบนอันนี้ค่ะ เขาก็มี safe slot เพิ่มความแข็งแรงมาให้ด้วยนะคะ ถ้าต่อสองการ์ดมันจะวิ่งแบบนี้ค่ะ เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ สิบหก ถ้าต่อสามการ์ดมันก็จะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ สิบหก แล้วก็ เอ็กซ์ แปด ค่ะ ส่วนการทำงานบน ซี พี ยู ยี่สิบแปด เลนนะคะ ถ้าต่อการ์ดเดียวก็เหมือนเดิมไม่ต้องคิดเยอะ เลือกตัวบนค่ะ ถ้าต่อสองการ์ดนะคะ มันก็จะเป็น เอ็กซ์ สิบหก แล้วก็ เอ็กซ์ แปด ค่ะ สุดท้ายถ้าต่อสามการ์ดมันก็จะเป็น เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ แปด แล้วก็ เอ็กซ์ แปด ค่ะ แล้วก็ข้างใต้ตัวขาล็อกสล็อตตัวนี้ค่ะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีมาให้ในสามสล็อตค่ะ ก็คือสล็อตนี้ สล็อตนี้ แล้วก็สล็อตนี้ค่ะ ถัดมาบริเวณนี้ค่ะ เขาก็มี เอ็ม ดอท ทู มาให้หนึ่งสล็อตนะคะ ก็รองรับความยาวของ เอส เอส ดี ได้ถึง สี่ ขนาดเลย ไล่มาตั้งแต่ สี่สิบสอง หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรค่ะ แล้วบริเวณตรงนี้ค่ะ เขาก็มีมาให้ทั้งตัว แอล อี ดี Debug Code นะคะ ปุ่ม Power ปุ่ม Reset แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้เลยเป็น อาร์ จี บี Header ค่ะ สำหรับต่อไฟ Aura ในส่วนของ Storage ค่ะ นอกจากเขาจะมี เอ็ม ดอท ทู มาให้หนึ่งสล็อตแล้วเนี่ย เขาก็ยังมี ยู ดอท ทู มาให้อีกหนึ่งพอร์ตนะคะ SATA Express เนี่ยหนึ่งพอร์ต แล้วก็ที่เหลือจะเป็น SATA สามจุดศูนย์ อีกทั้งหมด แปด พอร์ตค่ะ ระบบเสียงของเมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ เขาก็ใช้เป็นชิปเซ็ต Realtek เอ แอล ซี หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตัว cap ที่ใช้เนี่ยก็เป็นแบบ premium grade เลย มีการแยกลายปริ้นออกมาอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งบริเวณลายปริ้นตรงนี้เนี่ยก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะ ว่ามันมาพร้อมกับเทคโนโลยี Crystal Sound ทรี นะคะ ก็คือจะเน้นในเรื่องของความคมชัดใสของเสียงค่ะ และสุดท้ายค่ะ Back ไอ โอ Panel ปุ่มแรกอันนี้นะคะก็คือตัว BIOS Flashback ค่ะ ถัดขึ้นมาด้านบนนะคะเป็น พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดค่ะ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ พอร์ตค่ะ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ยเขาก็มีมาให้อีก สี่ พอร์ตนะคะ ด้านบนตรงนี้เป็นพอร์ต แลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง นะคะ มีมาให้ทั้ง Type A แล้วก็ Type C เลย สุดท้ายค่ะเป็น Audio Jack และ Digital Optical สำหรับอุปกรณ์ bundle ค่ะ เริ่มที่ชุดแรกกันก่อนเลย สมุดชุดคู่มือและแผ่น ดี วี ดี ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นฝาหลัง Back ไอ โอ Panel ซี พี ยู Installation Tools สาย SATA มีมาให้ทั้งหมด สี่ เส้นทั้งแบบหัวตรงแล้วก็หัวหักค่ะ ต่อมาค่ะ อาร์ จี บี แอล อี ดี Extension Cable ความยาว แปดสิบ เซนติเมตร Q Connector มีมาให้ หนึ่ง ชิ้น และสุดท้ายค่ะ Bridge on สอง Way เอส แอล ไอ ก็ถือว่าเป็นเมนบอร์ดอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาเมนบอร์ดไปใช้กับตัว ซี พี ยู Broadwell E นะคะ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นตัว เอ ทู เนี่ยมันก็มีการอัปเกรดเพิ่มเติมมาจากตัว A ค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเมย์สรุปให้ฟังกันสั้นๆเลยค่ะ จุดต่างจุดแรกนะคะก็คือเป็นเรื่องของแรมค่ะ ตัวนี้เนี่ยมันรองรับแรมได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะคะ จากเดิมเนี่ยรองรับได้สูงสุดแค่ หกสิบสี่ กิกะไบต์เท่านั้นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะเรื่องของ expansion slot เนี่ยเขาก็มีเป็นตัว safe slot มาให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะคะบริเวณใต้ขาล็อกตรงนี้ด้วย อย่างที่สามค่ะก็คือเป็นเรื่องของไฟ Aura อาร์ จี บี นะคะที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถปรับแต่งสีได้ตามต้องการเลย มี อาร์ จี บี header สำหรับต่อไฟเพิ่มค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถควบคุมมันได้ผ่านทางตัวซอฟต์แวร์ของเขาเลยอ่าก็ถือได้ว่าเป็นเมนบอร์ดที่ครบทั้งเรื่องของดีไซน์สเปคนะคะความพิเศษต่างๆ ราคาค่าตัวของมันค่ะบอกกันสักนิดนึงนะคะ อยู่ที่ประมาณ หมื่น ต้นๆค่ะ ก็ลองเทียบราคาดูหลายๆร้านนะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ ASUS ค่ะที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้เราได้ลองเล่นกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยค่ะ Gigabyte ASUS และ Deva Natural ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเมย์และทีมงาน ไอ ที Reborn ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เทปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ